สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง UU Water Channel ช่องที่ให้ความรู้สนุกสนุกที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราอยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบของสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้น แล้วเราจะนำเสนอวิธีการที่จะรับมือกับมันนะครับ ตอนนี้ ประเทศไทยเองก็เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าช่วงนี้ร้อนมาก แต่ว่าวันนี้ผมโชคดี ผมไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่าผมใส่เสื้อหนาวมานะครับ <laughs> ครับก็ สถานการณ์แบบนี้ความร้อนอย่างนี้นะครับกรมอุตุก็คาดการณ์ว่า เราจะต้องอยู่กับฤดูร้อนฤดูแล้งแบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากนี้อีก2เดือน 2 เดือนกว่าเราจะต้องเจอกับสถานการณ์ร้อนและแล้งนะครับถึงแม้ว่าผู้รู้จะคาดการณ์ว่าปีนี้เองฝนอาจจะตกเร็วกว่าปกติเราจะมีปริมาณน้ำฝนที่มากกว่าปีที่ผ่านมา แต่เรื่องแบบนี้นะครับเรื่องที่เกี่ยวกับสถานการณ์ ภูมิอากาศแบบนี้เราไว้วางใจไม่ได้เพราะสถานการณ์ของโลกตอนนี้เองภูมิอากาศได้มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆท่านก็เตรียมการในส่วนของภัยแล้งเอาไว้ไม่ประมาทดีที่สุดนะครับ และแน่นอนนะครับสถานการณ์ภัยแล้งแบบนี้ส่งผลให้ปริมาณน้ำดิบในแหล่งน้ำธรรมชาติลดน้อยล่อยหลอลง ซึ่งก็จะส่งผลให้คนที่นำน้ำดิบมาใช้ในการผลิตน้ำประปาแจกจ่ายให้พวกเราได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการประปาหรือผู้ให้บริการน้ำประปาทั่วทั้งประเทศนะครับทั้งนี้ในส่วนของกระบวนการผลิตน้ำประปานั้น Water Channel อย่างเราต้องรู้แน่นอนเพราะเราคือ Water Channel เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะนำกระบวนการเหล่านี้ความซับซ้อนของมันนะครับมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ติดตามที่เราได้เลย เรานำมาเสนออย่างแน่นอนนะครับ และเราจะรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งได้อย่างไรนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ 3 วิธีการง่าย ๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ตรวจสอบถังเก็บสำรองน้ำที่บ้านนะครับ ว่าพร้อมใช้งานอยู่ไหม เมื่อเกิดเหตุน้ำประปาไม่เพียงพอ ท่านก็จะสามารถมีน้ำใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้สำหรับบ้านที่ยังไม่มีการติดตั้งถังเก็บน้ำนะครับ Channel เรามีข้อมูลความรู้นี้ให้ได้แน่นอนนะครับ เราได้ถ่ายทำคลิปเอาไว้ 3 ตอนเอาไว้แล้วนะครับ ในเรื่องของการ เลือกวัสดุในการเป็นถังเก็บน้ำเรื่องของขนาดที่จำเป็นที่ต้องใช้ แล้วก็เรื่องของวิธีการติดตั้งนะครับ ติดตามที่ช่องเราได้เลยนะครับ ที่ 3 คลิปนี้ ส่วนวิธีการที่ 2 เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ซึ่งมันก็คือการใช้น้ำอย่างประหยัดนั่นเอง ซึ่งเราก็เชื่อว่าทุกๆท่านเองได้มีแนวทางในการประหยัดการใช้น้ำของท่านอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะครับ ช่องเราเองก็จะมีการนำเสนอ ทบทวนเรื่องความรู้วิธีการประหยัดการใช้น้ำซ้ำให้อีกครั้งหนึ่งรวมถึงบางวิธีการที่ท่านเองอาจจะไม่ได้คิดมาก่อนนะครับ ว่ามันสามารถประหยัดน้ำได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายๆนะครับ สำหรับ วิธีการที่3นะครับเป็นวิธีการที่ส่งเสริมจากวิธีการที่ 2 ก็คือ ถึงแม้ว่าท่านจะรู้วิธีการประหยัดน้ำแล้ว แต่ว่าอุปกรณ์ที่เป็นทางผ่านของน้ำถ้ายังไม่ใช้น้ำอย่างประหยัดเอง ก็จะทำให้การประหยัดน้ำในบ้านของท่านเองไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ยกตัวอย่างเช่น สุขภัณฑ์ต่างๆ เช่นชักโครกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชักโครกเองก็มีหลายแบบแบบที่ประหยัดน้ำแล้วก็แบบที่ไม่ประหยัดน้ำก็มีนะครับ ท่านมาถูกทางแล้วช่องเราเองก็จะนำทุกท่านไปเดินตลาดไปเลือกซื้อนะครับว่าอุปกรณ์ในการใช้น้ำสุขภัณฑ์อุปกรณ์อื่นเหล่านี้มีแบบไหนบ้างในท้องตลาดและแบบไหนที่น่าเลือกใช้แบบไหนที่ประหยัดนะครับสำหรับเหมาะแก่การนำไปใช้งานในการลดการใช้น้ำของบ้านท่านนะครับ ครับเห็นไหมครับว่า 3 วิธีการง่ายๆ ในการประหยัดน้ำซึ่งเชื่อว่าทุกๆท่านสามารถดำเนินการได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการประหยัดน้ำเบื้องต้นเท่านั้นย้ำว่าเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของ ทุกๆคนนะครับ แต่ถ้าทุกคนร่วมกันนะครับ เราก็เชื่อว่าในภาพรวมวงกว้างของประเทศไทย ก็จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์หรือแก้ไขสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับว่าความรู้ดีๆ ในช่องของเรามีมากมายนะครับ ถ้าทุกท่านติดตาม และนำข้อแนะนำของเรานำไปใช้เนี่ยก็เชื่อว่าทุกๆท่านก็จะช่วยกันแก้ไขปัญหาสถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้อย่างดีนะหลังจากรับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากรบกวนทุกท่านกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้นะครับ เราจะเสิร์ฟสาระความรู้ดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำอย่างนี้ให้ทุกท่านอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ไปยังคนรอบๆข้างให้ได้รับรู้ประโยชน์เหล่านี้ด้วยนะครับ รวมถึงฝากติดตามในเพจของเราด้วยนะครับ www.uu.co.th นะครับ เราจะนำหาสาระดีๆ แบบนี้มาให้ทุกท่านอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับขอบคุณครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอรบกวนลากันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบายสวัสดีครับ